มอบของขวัญให้กับพี่น้องประชาชน เตรียมเอาไว้ถึง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ชิ้นด้วยกันนะคะ ซึ่ง หนึ่งร้อย ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูนะคะ เพราะว่ามีหลายมาตรการในแต่ละมาตรการก็จะนับเป็นของขวัญหนึ่งชิ้นด้วยกัน มีหลายภาคส่วนเลยทีเดียวนะคะ ทางคุณรัชดาธนาดิเรกค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแถลงนะคะว่าการประชุมครม.วันนี้ได้มีการเตรียมของขวัญปีใหม่นะคะจำนวน หนึ่งร้อย ชิ้นค่ะจากทุกกระทรวงเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะคะ ลองยกตัวอย่างก็แล้วกันอ่ะหนึ่งค่ะเป็นสถาบันการเงินของรัฐนะก็มีหลายมาตรการออกมานะคะ อย่างเช่นธนาคารออมสินมอบของขวัญให้ สอง ชิ้นด้วยกัน ชิ้นแรกค่ะมอบเงิน ห้าร้อย บาท ให้กับลูกค้ารายย่อยที่ใช้บริการสินเชื่อ ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แล้วก็มีประวัติการชำระเงินดีนะคะ ไม่น้อยกว่า สาม ปี ไม่มีประวัติการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ไม่เคยเป็น เอ็น พี แอล เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้นะคะจนถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่คือการมอบเงินให้ ห้าร้อย บาทด้วยกันนะคะ สอง ค่ะก็จะเพิ่มรางวัลพิเศษของสลากออมสินดิจิตอลฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ยี่สิบ รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาทสำหรับการออกรางวัลในเดือนมกราคมจนถึงกุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ โดยจะเริ่มจำหน่ายเริ่มจำหน่ายสลากตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ส่วนธกสนะคะมอบของขวัญเช่นโครงการชำระดีมีคืนสำหรับหนี้เงินกู้ชั้นปกติ โดยการโอนคืนดอกเบี้ยเงินกู้เข้าบัญชีให้กับลูกค้านะคะ ใครที่ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเข้าข่ายนี้นะคะก็ลองติดต่อไปที่ธนาคารดูว่าเอ๊ะเราจะได้รับของขวัญกับเขาหรือเปล่านะคะ ส่วนกระทรวงการคลังก็มีการมอบของขวัญนะคะ อย่างเช่น กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาลดเบี้ยปรับร้อยละร้อยสำหรับผู้กู้ยืมทุกกลุ่มที่ชำระหนี้ปิดบัญชี หรือว่าเพิ่มอัตราการลดเงินต้นจากเดิม สามเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ กรณีชำระหนี้ปิดบัญชีในคราวเดียวนะคะ และผู้กู้ยืมเงินเนี่ยไม่เคยผิดนัดชำระหนี้มาก่อนส่วนกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ มีมอบโครงการส่งการ์ดอวยพรช่วงเทศกาลปีใหม่ ยกเว้นค่าตราไปรษณียากรผ่านบริการไปรษณีย์นะคะ กระทรวงมหาดไทยก็มีเหมือนกันสถานธนานุบาลนะคะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ จะลดดอกเบี้ยสำหรับเงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาทใน สอง เดือนแรกไม่คิดดอกเบี้ยเลยนะคะ หลังจากนั้นจะคิดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ส่วนเงินต้นเกินกว่า ห้าพัน บาท คิดดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อเดือนนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากนี้แล้วก็ยังมีมาตรการจากประกันสังคมนะคะ ที่กระทรวงแรงงานเขาเสนอ คือการจ่ายชดเชยกรณีว่างงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า สอง คือการลดจ่ายเงินสมทบสำหรับลูกจ้างแล้วก็นายจ้างจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม เดือนก็คือนับจากมกรากุมภามีนา หกสี่ นะคะ สาม การจ่ายเงินเด็กแรกเกิดจาก หกร้อย บาทเป็น แปดร้อย บาท แล้วก็ค่าคลอดบุตรจาก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะของ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง